อีกหนึ่งเรื่องที่ดูเหมือนกับว่าจะเป็นความคุ้นชินนะคะคุณผู้ชม เวลาที่เรามองไปตามริมทาง เราจะเห็นอยู่เลยค่ะ บนศีรษะสายไฟ
หลายคนถามว่า แล้วคนซ่อมเขาจะรู้ไหมเนี่ย
ไม่แล้วบางทีคือทำไมรู้ไหมพี่วิทย์มันไม่รู้สายไหนเป็นสายไหนอ่ะ
ถูกต้อง
มันระยงระยางคือทั้งสายอะไรบ้างสายไฟฟ้า สายโทรศัพท์
สายสาธารณูปโภคต่างๆ พันกันบางคนเขาเรียกว่าฝรั่งเขาเรียกว่า snake nest รังงูเพราะมันเลื้อยพันเกี่ยวกันค่อนข้างเยอะจริงๆมีความพยายามนะครับบอกว่าเอาลงใต้ดินได้ไหมแต่ก็ได้แค่คิดไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเป็นความจริงน้องทิพย์
นี่เลยต้องบอกว่าเป็นข่าวดี เพราะว่าการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยนะคะเขาเร่งจัดระเบียบสายไฟในกรุงเทพมหานคร ตั้งเป้าเอาไว้เนี่ย10 ปี 39 สายในกรุงเทพจะไม่มีสายไฟรกรุงรัง ใช้งบประมาณเนี่ย 4.8 หมื่นล้านบาทนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้แล้วค่ะคุณผู้ชม การไฟฟ้านครหลวงพร้อมด้วยกทม แล้วก็ TOT เขาจะร่วมมือการปรับภูมิทัศน์บนถนนให้สวยงามแล้วก็ปลอดภัยนะคะ จะเริ่มเปลี่ยนระบบบนถนนราชวิถีก่อนค่ะ จากระบบสายไฟฟ้าอากาศ เป็นสายไฟฟ้าใต้ดิน แล้วก็จะนำสายสื่อสารทั้งหมดเนี่ยนะคะ ลงใต้ดิน เส้นทางอื่นๆ ก็จะเริ่มทยอยก่อสร้างตั้งแต่ปี 2559 ไปจนถึงปี 2568 ใน 9 เส้นทางค่ะ จะนำสายไฟฟ้าลงดินระยะแรก 127.3 กิโลเมตร วงเงินลงทุน 48,717 ล้านบาทนะคะ นั่นก็คือถนนแจ้งวัฒนะ ถนนติวานนท์ ถนนจรัญสนิทวงศ์ ถนนสามเสน ถนนลาดพร้าว ถนนรามคำแหง ถนนสาทร ถนนเทพารักษ์ แล้วก็ถนนสุขุมวิท วางแผนว่าจะจัดระเบียบเสร็จภายในปี 2562 แล้วก็จะจัดระเบียบถนนได้ทั้งหมด 39 เส้น ทั่วกรุงเทพมหานครภายใน 10 ปีค่ะ ส่วนการดำเนินการนะคะคุณผู้ชมหลายคนบอกเอ๊ะแล้วจัดระเบียบแบบนี้จะมีผลกระทบอะไรไหมคนเดินทางเท้าหรือว่าคนใช้รถใช้ถนนนะคะเขาบอกว่าจะไม่ส่งผลกระทบมากนัก จะมีการประสานกับกองบัญชาการตำรวจนครบาลเพื่อปิดผิวการจราจรบางส่วนในช่วงเวลา 22 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกาเท่านั้นเองค่ะ
น้องทิพย์เชื่อไหมครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีบุคคลระดับโลกนะครับก็คือเจ้าของและผู้ก่อตั้งบริษัท
ค่ะ
Microsoft คือคุณบิลเกตเนี่ยเขาได้มีการโพสต์ Facebook ส่วนตัวของตัวเขาเองนะครับพูดถึงการบริหารจัดการของโครงข่ายสาธารณูปโภคที่อาจจะดูแล้วไม่ค่อยเป็นระเบียบภาพที่เขาใช้น้องทิพย์ภาพที่ไหนรู้ไหม
เดี๋ยวนะคุ้น
คุ้นมากเลยอยู่หน้าบ้านเราเนี่ย
อันนี้เป็นภาพในเมืองไทย
ภาพในประเทศไทยแต่
คือบิลเกตเขามาเมืองไทยใช่ไหมพี่วิทย์คะ
เขามาเมืองไทยแล้วเขาก็หยิบยกขึ้นมาว่าพูดถึงการบริหารจัดการโครงสร้างสาธารณูปโภคที่ไม่ดีเนี่ยหยิบยกภาพนี้ขึ้นมาโลกโซเชียลก็ตื่นเต้นว่าเฮ้ยขนาดบุคคลระดับบิลเกตส์อะ
แต่จะบอกนะว่าที่เขาจะทำเนี่ยไม่ใช่ว่าทำเพราะว่าคุณบิลเกตเนี่ยมาโพสต์อย่างเดียวนะ
ถูกต้อง
จริงๆเนี่ยมันเป็นแผนงานที่เขาเนี่ยวางมานานแล้วว่า
ครับ
จะมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ก็จังหวะพอดีที่เจ้าพ่อ Microsoft บิลเกตเนี่ยเขามาเมืองไทยแล้วก็ไปโพสต์ภาพนี้ขึ้น ซึ่งนี่ไม่ได้เป็นภาพตกแต่งแต่อย่างใดมันเป็นสายไฟจริงๆสารพัดสายอย่างที่บอกนะคะเชื่อมกันไปเชื่อมกันมาต่อไปนี้ในอนาคตเราจะไม่ได้เห็น
แน่ ครับ
สิ่งเหล่านี้การที่จะปรับปรุงเนี่ยพี่วิทย์มันเป็นหลายส่วนด้วยกันแน่นอนแหละเรื่องของทัศนียภาพ
ครับ
2 เรื่องของความปลอดภัยอันนี้ก็สำคัญมากและถ้าเราเห็นนะคะในประเทศหลายๆประเทศ
ครับ
ในยุโรปเนี่ยเขาจะมีรถรางที่เราเรียกกันว่า tram
ทรัม
ซึ่ง tram เนี่ยจะสามารถจะมีได้เนี่ยก็คือต้องไม่มีสายแบบนี้มาระยงระยางนั่นก็เป็นอีกหนึ่งการขนส่งสาธารณะที่สะดวกมากๆแต่ว่าของเราเนี่ยยังทำไม่ได้เพราะว่าสารพัดสายเนี่ยมันปนกันอย่างที่เห็นเอาก็ไม่แน่ในอนาคตอาจจะทำให้สามารถเพิ่มระบบการขนส่งเข้าไปอีกหนึ่งอย่างได้ด้วยหรือเปล่า
ครับ ถูกต้องนะครับและอีกส่วนนะครับจริงๆแล้วที่น้องทิพย์พูดมาถูกต้องความพยายามในการที่จะเอาสายไฟแล้วก็สาธารณูปโภคลงดินนี้นะไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับจริงๆเกิดขึ้นมาพักแล้วแต่ว่าการปฏิบัติค่อนข้างเชื่องช้ามีกรอบเวลาดำเนินการทั้งหมด10
ค่ะ
ปีครับแต่ท้ายที่สุดนี้นะครับภายใต้รัฐบาลชุดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านท่านนายกรัฐมนตรีก็ดีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาก็ดีนะครับได้มีการสั่งการบอกว่าลดช่วงเวลาดำเนินการได้ไหมจาก1 ทศวรรษฟังแล้วมานานนะ1ทศวรรษ
อืม ค่ะ <laughs> หนึ่งทศวรรษนี่10 ปีใช่ไหมคะ
ก็คือ 10ปีเนี่ยเหลือแค่ครึ่งเดียวได้ไหม5 ปีที่สุดก็ได้มีการเคาะแล้วก็ตัดสินใจนะครับว่าจะใช้งบประมาณทั้งสิ้นเนี่ย 48,000 ล้านแล้วก็ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเวลา5 ปีนั่นเองครับ
ค่ะสายไฟแบบนี้เนี่ยไม่ได้เห็นเฉพาะแค่เมืองกรุง
ครับ
ต่างจังหวัดก็มีเหมือนกันดังนั้นเขาก็มีจังหวัดที่จะต้องนำสายไฟลงดินที่เริ่มแล้วนะคะ
นั่น เริ่มไปแล้วด้วยนะ
ก็เป็นจังหวัดใหญ่ๆอย่างหาดใหญ่
ครับ
ที่สงขลาลพบุรีน่านเชียงใหม่หนองคายเขาก็เริ่มแล้วด้วยเช่นกันค่ะ
ครับ
คราวนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะเรื่องของไฟช็อตเรื่องอะไรความปลอดภัยอะไรต่างๆก็น่าจะดีขึ้นด้วยค่ะ
ครับจริงๆเคยคุยกับผู้กำกับดูแลจำนวนสายที่เยอะที่สุดก็คือกฟน.การไฟฟ้านครหลวงเขาได้บอกนะครับว่าหลายสายคนไม่สังเกตลงดินไปแล้วนะแต่ว่าพอเราไม่สังเกตเราก็จะไปสปอตหรือว่าจะไปมองเฉพาะอันที่เขายังมีสายอยู่
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่านโยบายนี้ก็จะเป็นการเร่งดำเนินการนะครับว่าให้จบให้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับ
อืม